ลงทะเบียน ม.33 เรารักกัน รับสิทธิ์วงเงินเยียวยา 4,000 บาท พร้อมเช็กเงินเข้าแอปเป๋าตังวันไหนบ้าง คืบหน้าโครงการ ม.33 เรารักกัน มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 คาดว่าจะมีผู้เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ 9.27 ล้านคน โดยรัฐบาลจะจ่ายเยียวยารายละ 4,000 บาท ใช้วงเงินประมาณ 37,100 ล้านบาท ซึ่งมีรายละเอียดการลงทะเบียน และการรับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ดังนี้ ลงทะเบียน ม.33 เรารักกัน วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 64 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 64 ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 64 ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www.m33raorakkan.com และกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ม.33 เรารักกันวงเงิน 4,000 เข้าแอปเป๋าตังวันไหน วันที่ 22 มีนาคม 2564 รับวงเงิน 1,000 บาท วันที่ 29 มีนาคม 2564 รับวงเงิน 1,000 บาท วันที่ 5 เมษายน 2564 รับวงเงิน 1,000 บาท วันที่ 12 เมษายน 2564 รับวงเงิน 1,000 บาท ม.33 เรารักกัน เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันไหน 22 มีนาคม ถึง 31 พฤษภาคม 2564 เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้า ผู้ประกอบการ บริการ ได้แก่ ร้านธงฟ้าที่ใช้แอป ถุงเงิน โครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ